ว่ากิดดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุนะครับทำให้ช่องหลักนะครับไลฟ์ไม่ได้ เจ็ด วันนะครับ ก็เลยเกิดช่องสำรองนี้ขึ้นมาครับ ช่องชื่อว่ากฤษดาบารมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่องนี้เป็นช่องจริงของพระเอกกฤษดานะครับ ฝากคนกดติดตาม กดแชร์บอกต่อๆไปด้วยนะครับ ว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุนะครับทำให้ช่องหลักนะครับไลฟ์ไม่ได้ เจ็ด วันนะครับ ก็เลยเกิดช่องสำรองนี้ขึ้นมาครับ ช่องชื่อว่ากฤษดาบารมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่องนี้เป็นช่องจริงของพระเอกกฤษดานะครับ ฝากคนกดติดตาม กดแชร์บอกต่อๆไปด้วยนะครับ ว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุนะครับทำให้ช่องหลักนะครับไลฟ์ไม่ได้ เจ็ด วันนะครับ ก็เลยเกิดช่องสำรองนี้ขึ้นมาครับ ช่องชื่อว่ากฤษดาบารมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่องนี้เป็นช่องจริงของพระเอกกฤษดานะครับ ฝากคนกดติดตาม กดแชร์บอกต่อๆไปด้วยนะครับ ว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุนะครับทำให้ช่องหลักนะครับไลฟ์ไม่ได้ เจ็ด วันนะครับ ก็เลยเกิดช่องสำรองนี้ขึ้นมาครับ ช่องชื่อว่ากฤษดาบารมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่องนี้เป็นช่องจริงของพระเอกกฤษดานะครับ ฝากคนกดติดตาม กดแชร์บอกต่อๆไปด้วยนะครับ ว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุนะครับทำให้ช่องหลักนะครับไลฟ์ไม่ได้ เจ็ด วันนะครับ ก็เลยเกิดช่องสำรองนี้ขึ้นมาครับ ช่องชื่อว่ากฤษดาบารมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่องนี้เป็นช่องจริงของพระเอกกฤษดานะครับ ฝากคนกดติดตาม กดแชร์บอกต่อๆไปด้วยนะครับ ว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุนะครับทำให้ช่องหลักนะครับไลฟ์ไม่ได้ เจ็ด วันนะครับ ก็เลยเกิดช่องสำรองนี้ขึ้นมาครับ ช่องชื่อว่ากฤษดาบารมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่องนี้เป็นช่องจริงของพระเอกกฤษดานะครับ ฝากคนกดติดตาม กดแชร์บอกต่อๆไปด้วยนะครับ ว่ากฤษดามีช่องสำรองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะค ครับ ไม่น่าเลยเสื้อกล้ามเป็นเหตุ สวัสดีครับ ก็เสื้อกล้ามเป็นเหตุ